A N A N T น B มด B b i บิรดี O นก c Cat, c a T c A t แมว d d ด g อ o g สุนัขอ e l e p h a n t e l e h a n t ช้าง f fish f i s h ปลา g จิรา f e g i r a f f e ยีราฟ h horse h o r s e มา้า i iguana i g u a เออีกัวนาเจจากัวเจเอจูเออาเสือจากัวเคแคงกรูเคเอ็นจีเออาโอโอจิงโจ้แอลไลออนแอล i อ n อนสิงโต M อมังกี้ m e อ n k e อเคลิงเป็นนาวอลเอ็นอรปลาวานชอนิดหนึ่งที่มีฟันโอ W B O N O P U T PENGUIN T E N G U I N นกเพนกวิน Q ควบกั Q U O K K A ควบกับ R Rabbit R A มี v, v, i t กระต่าย s t s h e e p แกะ t tiger t, t i g e r เสือ u unicorn u n i c o อันมายูนิคอร์วีวอลเจอร์วียูแอลทูอารีเอรแองก์ดับเบิลยูวอลดับเบิลยูเอสแอลเอปลาวัน x อ็กเร็กซอา x อ็กซเรย์ y y ักยักยักาัก e ยั b ย a กยักยักยักยย